อยู่ในถ้ำป่ะเนี่ย โอ้ลาล่าเป็นไรโอ้ยเหี้ย มาแล้วอ้าเหี้ยอย่างมันตดเลย เอาชิบหายแล้วแม่งทางตัน ไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นกล้องนี้กูไม่ชอบเลย ชิบหายแล้ว อยู่ไหนวะ เตะไปซะไกลเลย เนี่ย ตามโอ้ยเหี้ยตามมานี่หว่าฟัก อ่า เรียบร้อยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ทิงกี้วิงกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ทิงกี้วิงกี้ หัวมึงล้านใครตัวนี้คือใคร มีกี่ตัว อย่าอย่า รีบหาครับรีบหาเลยอยู่ไหนวะ เอ้า เขาวิ่งตามเราเราควรจะกลับบ้านเร็วที่สุด ไอ้กี้ตำเหี้ยแล้ววะโอ๊ยบ้านกูอยู่ไหน บ้านกูอยู่ไหน บ้านบ้านบ้าน บ้านกลับบ้าน เอ้าแม่งผีเข้าโอ้ฟ้า